5. เทคนิคเดทสร้างสรรค์ที่จะทำให้ประทับใจ เทคนิคแรกลองเดทแบบนักท่องเที่ยวในเมือง ไปตลาดนัด ถ่ายรูปสตรีทอาร์ต กินขนมริมทาง มันจะสนุกและประหยัดด้วย เทคนิคที่ 2 ทำอาหารด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคุกกี้ หรือพาสต้า นี่คือโอกาสดีที่จะเรียนรู้กันและกัน เทคนิคที่ 3 กิจกรรมกลางแจ้ง ปิกนิกในสวน ปั่นจักรยาน อากาศดีๆทำให้ความรู้สึกดีขึ้น และได้ออกกำลังกาย เทคนิคที่ 4 เดทแบบศิลปิน ไปเรียนวาดรูป ปั้นดินเผา หรือเที่ยวแกลเลอรี่ เทคนิคสุดท้าย เรียนรู้สิ่งใหม่ด้วยกัน ไปร้านหนังสือคาเฟ่ เรียนกีตาร์ หรือช่วยกันทำการบ้าน การเติบโตไปด้วยกัน คือพื้นฐานของความรักที่ยั่งยืน ที่สำคัญที่สุดคือความจริงใจ และการให้ความสำคัญกัน ไม่ว่าจะเดทแบบไหน ถ้าทำด้วยใจรักแล้วมันจะสวยงามเสมอ